พี่ครูฝึกมีอุปกรณ์เป็นลูกกอล์ฟอยู่ในมือสีส้มๆหนึ่งลูกครับเดี๋ยวจะโยนไปไกลๆทางซีซ่าครับดูว่าโบตามไปเก็บลูกกอล์ฟมาคืนได้ไหมนะครับสีขาวเหรอครับไม่ใช่สีส้มโอ้ผู้บรรยายไม่ได้ดูอ่ะแป๊บเดียวเท่านั้นครับพี่โบบอกกลับมาแล้วประมาณ5 วินาทีครับโผล่ขึ้นน้ำมาแล้ว หาลูกกอล์ฟเจอแล้วครับผมแหมใจเย็นๆพี่โบแล้วก็คืนพี่ครูฝึกเลย เรียบร้อยครับไม่มีปัญหานะครับแป๊บเดียว แมวน้ำนี่ดำน้ำได้ลึกเป็น100 เมตรเลยนะครับแล้วก็กั้นหายใจได้นาน 6-8 นาทีนะครับมาทางด้านซีซ่าบ้างครับเดี๋ยวซีซ่าขอโชว์เรื่องดวงตาของแมวน้ำครับท่านผู้ชมสังเกตไหมว่าแมวน้ำดวงตากลมโตนะครับแต่สายตาจะดีหรือเปล่าเดี๋ยวพี่ขวัญจะโยนห่วงมาให้ซีซ่ารับโดยต้องเอาคอใส่คอนะครับว่าจะรับได้ไหมพร้อมแล้วห่วงที่1มาเลยครับหมุนติ้ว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 นี่ครับลงไปห่วงที่2แหมยังได้อยู่ครับห่วงที่3ห่วงที่4ครับผม โอ้ยยังได้ห่วงสุดท้ายไปไหน โอ้ยจะรับได้ด้วย แต่ว่ามองเห็นชัดเจนนะครับจะใกล้จะไกลรับได้หมดเลยนะครับมาแล้วนะพี่โบอีกสักรอบครับพี่โบบอกตาพี่ก็โตเหมือนกันลองทดสอบดูแต่คราวนี้ไม่ใช่ห่วงครับเป็นลูกเทนนิสมีด้วยกัน5ลูกพร้อมตะกร้าอยู่ด้านหน้านอกจากโบจะรับลูกเทนนิสแล้วนะครับต้องเก็บใส่ตะกร้าคืนด้วยนะครับโอ้โหจะรู้เรื่องหรือเปล่าพี่โบพร้อมแล้วเริ่มได้เลยครับลูกที่1 เฮ้ใส่ตะกร้าด้วยลูกที่2โอ้ยออกไปทางซ้ายก็ได้ลูกที่3ยังได้อยู่ครับลูกที่4ออกขวามาก็ได้ลูกสุดท้ายออกซ้ายไกลๆโอ้โห นิดเดียวแม่ยื่นคอไปไม่เกือบกระเด็นโดนฟันแต่ก็ใส่ตะกร้าครบทั้ง5ลูกเรียบร้อยนะครับ นอกจากสายตาดีบางครั้งรับไม่ทันก็ไหวพริบดีครับตามไปเก็บมาใส่ตะกร้าคืนนะครับพี่โบพลาดไปลูกนึงเดี๋ยวให้แก้ตัวใหม่คราวนี้มาโชว์พฤติกรรมในการกระโดดบ้างดีกว่าครับโดยให้กระโดดลอดห่วง free jumping นั่นเองนะครับโดยธรรมชาติแล้วแมวน้ำนะครับไม่สามารถกระโดดอยู่บนบกได้แล้วเพราะว่าเขาเปลี่ยนระยางเป็นครีบหมดแล้วครับไม่มีข้อเข่าข้อเท้าจะเป็นตัวกระโดดนะครับกระโดดได้แต่ในน้ำจะบังคับทิศทางให้ลอดห่วงได้ไหมรอบแรกหนึ่งห่วงพร้อมแล้ว1 2 3มาเลยครับโบหนึ่งห่วง กระโดดเป็นวิถีโค้งครับ Ocean Tide โอ้โหอ่ะห่วงเดียวสบายมากเดี๋ยวคราวนี้ของจริงพี่โบ7ห่วงบอกไว้เลยครับถ้าช้าๆเนิบๆไปติดอยู่ตรงกลางก็กระชากพี่ครูฝึกตกน้ำไปเลยนะครับพร้อมแล้ว1 2 3 7ห่วงครับจะรอดหรือจะล่วง โอ้ ไม่มีปัญหาครับกระโดดได้นะขออีกรอบหนึ่งพี่โบเผื่อบางท่านสงสัยฟลุกหรือเปล่าครั้งแรกขออีกหนึ่งครั้งครั้งที่2ครับพร้อมแล้ว1 2 3มาเลยครับ7ห่วง ไม่มีปัญหาครับกระโดดได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นพฤติกรรมธรรมชาติของเขา แต่การกระโดดไม่ได้มีลักษณะเดียวนะครับ เดี๋ยวซีซ่าบอกขอกระโดดบ้าง คราวนี้น้องๆหนูๆเห็นลูกบอลที่ห้อยอยู่ด้านบนไหมครับ สีชมพูเข้มหน้าพี่โบนั่นแหละครับ เดี๋ยวให้ซีซ่ากระโดดในแนวดิ่งให้สูงที่สุดเพื่อไปแตะลูกบอลลูกนี้เลยครับ มาดูว่าจะถึงไหมแต่ถามเจ้าตัวก่อนซีซ่าเงยหน้ามองลูกบอลแล้วคิดว่าถึงหรือเปล่าระดับนี้ พยักหน้าให้มั่นใจหน่อยถึงไหม โอ้ยเฮ้ยสายหัวอย่างเดียวเลยครับผม ซีซ่าบอกจะบ้าแล้วครับ ไม่ใช่นกนางนวลจะบินขึ้นไปแตะแหมมันสูงไปครับ ไม่ถึงหรอกเอาลงมาหน่อย ของจริงประมาณนี้ครับเกือบ2 เมตรจากผิวน้ำครับ เดี๋ยวมาดูว่าระดับนี้ซีซ่าจะกระโดดแตะถึงไหม ถ้าถึงนะครับ ลูกบอลมันต้องขยับนะ น้องๆหนูๆดูที่ลูกบอลให้ดี เตรียมตัวนะซีซ่าถ้าพร้อมแล้ว 1 2 3 let's go ไปแล้วครับ กระโดด แม่ไปจมูกแตะเฉียวๆพอดีเลยนะครับ ขอบคุณพี่โบ เอาขออีกรอบหนึ่งซีซ่า แต่คราวนี้ลูกบอลแกว่งไปแกว่งมาด้วยนะครับ จะกะถูกหรือเปล่าครั้งที่ 2 พร้อมแล้ว 1 2 3 let's go ไปเลยครับ ครั้งที่ 2ฮึบ ไม่มีปัญหานะครับ กระโดดถึงนะครับ